อะไรเอ่ยร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่คว้ารางวัลมิชลิน สาม ปีซ้อน เฉลยเลย ร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบเงียบเงียบวันนี้มาที่สาขาดั้งเดิมบางขุนนนท์ค่ะ
เงียบเงียบ
ร้านโปรดของอีฉันภูมิใจนำเสนอเลย ร้านนี้ผลิตลูกชิ้นปลามายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว นี่เป็นทายาทรุ่นที่ สอง แล้วค่ะ เขาใช้วัตถุดิบระดับพรีเมียมไม่แต่งเติมสารเคมีใดๆถั่วงอกเนี่ยยังเพาะเองเลยค่ะคิดดู เส้นก๋วยเตี๋ยวมีให้เลือกนอกจากเส้นมาตรฐานแล้วก็ยังมีเส้นปลาและเซี่ยงไฮ้ด้วย ลูกชิ้นปลาทำจากปลาสามชนิดเลยเพราะว่าให้คุณสมบัติที่ต่างกันอย่างปลาอินทรีทำให้เนื้อนุ่มปลาดาบยาวทำให้เนื้อหวานปลาหางเหลืองทำให้เนื้อกรอบ ลูกชิ้นปลาที่ได้ก็เลยกรอบเด้งเคี้ยวเพลินอร่อยมากอ่ะเกี๊ยวปลานี่ของ love อีฉันเลยเนื้อไม่แข็งเป็นไส้หมูสับนุ่มมากเค็มนิดๆไม่คาวเลยค่ะ
เลย
กัดแล้วชุ่มฉ่ำจากน้ำซุปอย่างกับเสี่ยวหลงเปาเลย น้ำซุปก็เชงเชงกลมกล่อมพอเคี่ยวจากกระดูกหมูล้วนๆข้ามคืนไม่แปลกใจเลยที่ได้รางวัลมิชลินบิบกูมอง สาม ปีซ้อนตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด มากินเถอะลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบสาขาแรกบางขุนนนท์ค่ะ